กิจกรรม Lunar Hunt ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมาย อาทิเช่น ของที่ระลึก Wild Rift Wild Cores และอื่นๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนการเล่นกิจกรรมกันนะครับ เราจะต้องตอบคำถามทั้งหมด 3 ข้อ โดยหาคำใบ้ได้จาก โพสต์บน Facebook Fanpage Instagram และบทความของ Codashop จากนั้นส่งคำตอบได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเลย ไปร่วมสนุกกันเยอะๆล่ะ ใกล้หมดเขตแล้ว ไฮ こんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่น Alistar Top lane แต่ว่าไม่ได้เล่นธรรมดานะ ก็คือจะเล่นเป็นสาย AD ครับผม ใส่ skin Lunar Beast มาให้เข้ากับกิจกรรม Lunar Hunt ก็ไปติดตามที่ Facebook Fanpage Codashop ได้เลยนะคะ บริการเติมเกมที่ดีที่สุด Top lane ที่เราเจอเป็นมุนโด เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกของตัดเลือด ไปแล้วครับ เอ้ยลืมซื้อของ พี่วัวพร้อมพุ่งชนคุณแล้ว ทุบแก้เขินไปหนึ่งที <laughs> โบ๊ะ ทุบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อะ โอ้ย อ้าวเขาหนีผมแล้วครับ ผมโหดเกิน <laughs> เขาใช้อัลติแล้ว อุ๊ยอยากจะพุ่งชนว่ะ ตบมินเนี่ยนก็พอ เอ๊ะให้ป้อมยิงเล่นหนึ่งที เอ้ยจะแม่นไปแล้วนะ โกรธแล้วนะ เพิ่มพลังด้วยฮันนี่ฟรุต ผมพร้อมที่จะบวกแล้ว ตายซะ เจอการจุดไฟที่หัวเข้าไป regen เลือดไม่ทันเลย ตอนนี้เราซื้อ item ตัดเลือดได้แล้วนะ แต่คิดว่า เอา Statikk Shiv มาฟาร์มก่อนดีกว่า ทุบ ดูดีขึ้น ยาวมา เฮ้ย ดังไงครับดิจิตอล ทำซาลาเปาครับโอ้เอ้ย เจ้าหมา เอ้า บังตอ ตกใจคูณสอง เราได้ตัดเลือดแล้ว แล้วก็เอารองเท้าด้วย มานี่ มานี่เลย ชนและทุบ อีกไนท์อัดเข้าไป
Easy!
นี่ อาริสตาก็มีพลังกระแสไฟฟ้าแสนโวลต์ ฮ่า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  เอาหรือไม่ โอ้ยไอ้มันมีเผา ยังไม่มีอีกไหนไม่ค่อยอยากสู้ ต่อไปลูนคิงเมื่อเราพุ่งชน knock up ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเดินช้าลง มาถลุงป้อมกันเถอะ อ่ะแล้วนี่ทำอะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็อยากตาย เอาไหมล่ะมุนโด ช่วยชีวิต เอาช่วยไม่ทันตายแล้วนี่หว่า มาดิครับ สวยมากสวยมาก เฮ้ยผมเข้า เอ๊ะ ได้ช็อต ผมต้องเข้าใช่ไหม มา หมดแรง เฮ้ยไม่มีคนอยู่ ก็มาดิครับผมเข้าเลย นัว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  นัวนัว ยาโอะกับดาเว่นออกเป็นรองเท้านินจาทาบิ <laughs> โดนปัด ยังจะมาวาร์ปใกล้ๆอีก แน่ หวนเหรอ มันไส้ บวกเลยละกัน อะไรครับ มีดูดเลือดมีบาเรียสู้ผมไม่ได้ เอ้ยมันเริ่มหลายคนละ ช่วยนอนด้วย ช่วยด้วย มาเพื่อน ได้ซื้อ เพื่อนเราหอนให้แล้วเพื่อน ผมมี ไม่ โดนอีกไหน ต่อไปต้องไอเทมนี้เลยครับ IE นี่ครับ เอ้ยเร็วเข้าเพื่อนเข้าเร็ว ก่อนนี้ผมจะเอาติหมดโอ้โหแล้วมันสโลอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ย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  skill เวิร์ดกันหมด นี่เลย knock up 2เพื่อนแก้แค้นให้เราด้วยเราจะได้ตายแบบหมดห่วง เอาดาวเว่นให้ได้ นาย กำลังวิ่งไปอย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวไป knock up ทุบ นี่ครับ <laughs> ได้ยาโอด้วย double kill เพื่อนเอาบาลอนอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราสู้อยู่แถวเนี้ย
Enemy turret destroyed.
ไหวเปล่า ไหวแหละ เชื่อมั่นในพ้องเพื่อน ไหวไหมครับผม สุดยอด เฮ้ย เอาโอ้ย น่าจะตีไวอ่ะ อ้าวกำเพื่อนตาย มาแล้วครับ ขอโทษที่ห้าว สักคน
Top turret is under attack.
ไปไม่ถึงอ่ะ สวย
You have slain an enemy.
นายซื่อนายซื่อ
Top turret is under attack.
อาริต้าเนี่ยเข้าได้แล้วมันออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี GA โชว์เหรียญไงอ่ะ อยากมีเหรียญบ้างอ่ะ เอ้าช้ามิ ป้องกันให้ ไว้ไว้ไว้สกัดดาวรุ่ง ไปต่อไม่ได้เลยครับ อย่าเพื่อน ขอปั๊มคิวก่อน เพื่อนอย่าเพิ่งจบ
Retreat from the enemy champion.
โอ้โห เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไม่ฟังด้วย โอ้โห ผมไปก็ได้ ก่อนจบ ขอลัดหนึ่งตัว เอชา เยี่ยม GGWP ค่ะ
Victory!
damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ พอใช้ได้ ใครที่เบื่อการเล่นอาริต้าแบบจำเจนะคะ มาเล่นสายนี้ได้เลยนะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากเว็บเติมเกมอย่างเป็นทางการของ Riot Game นะคะ Codashop ถูกและโปรโมชั่นเยอะจ่ายง่ายไม่ต้องมีบัตรเครดิต